ในเมืองไทยเนี่ยเวลาเช็คในเว็บไซต์เนี่ย HELI มันขึ้นมาไม่รู้กี่คน แล้วเราก็ไม่มั่นใจว่าเป็น sub เป็น tier ที่เท่าไหร่ เราห่วงว่าเราได้ tier ต่ำๆปุ๊บเวลามีปัญหาเนี่ยเราหาใครรับผิดชอบยาก เราก็เลยส่งไปถามที่ HELI ที่เมืองจีน ผ่านอีเมลเราก็ตอบกับอีเมลมาของ Southeast Asia เขาก็แนะนำเป็นบริษัท Vortex มาให้ผมครับ น้องเขาก็จะมีถามกรณีที่สำคัญก็คือสิ่งแรกเขาถามก่อนพี่ใช้งานหนักไหม หน้างานพี่สินค้าเป็นแบบไหน วิธีการยกใช้พาเลทไหมเราก็รู้สึกความใส่ใจที่เขาให้กับเรา ราคามันเป็นส่วนหนึ่งของปัจจัยในการตัดสิน แต่ผมเชื่อว่าหลายคนที่ใช้รถอยากได้บริการหลังการขายที่ดี
สวัสดีค่ะ เปรี้ยวจาก Vortex นะคะ วันนี้เรามาส่งมอบรถกันที่บริษัท Profender ประเทศไทยจำกัดนะคะ เป็นโรงงานที่ผลิตโช้คสัญชาติไทยนะคะ เนื่องจากว่าก่อนหน้านั้นนะคะ ลูกค้าเนี่ยเข้ามาสอบถามเรานะคะว่ามีรถโฟล์คลิฟท์ไฟฟ้าแบตลิเธียมเนี่ยที่สามารถใช้งานได้ต่อเนื่องหลายชั่วโมงไหม เนื่องจากว่าโรงงานเนี่ยมีการผลิต แล้วก็มีทั้งกะกลางคืน แล้วก็กะกลางวันใช้งานต่อเนื่องมากกว่า 6 ชั่วโมงนะคะ ทางเราก็เลยได้มีการแนะนำลูกค้าว่าเดี๋ยวเราเนี่ยเอารถมาให้ลูกค้าเนี่ยทดลองใช้ที่หน้างานเลยค่ะว่าแบต standard เนี่ยสามารถใช้งานได้ไหมลูกค้าเลยบอกว่าขอตัดปัญหาโดยการเพิ่มสเปคแบตไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการส่งมอบกันค่ะ
สวัสดีครับ ผมคุณากรวาจาศิริสินครับผม ตำแหน่งรองผู้จัดการฝ่ายสำนักงานครับผมของบริษัท Profender ประเทศไทยจำกัดครับ เราเป็นบริษัทผลิตโช้คอัพสัญชาติไทยครับผม ซึ่งผลิตตั้งแต่มอไซค์กระบะ รถใหญ่ SUV แล้วก็เป็นประเภทพวกรถเก๋งรถไฟฟ้า เรามีขายทั้งในประเทศแล้วก็ส่งออกครับผม ก็เราก็มีส่งอเมริกา ส่งยุโรป มีส่งญี่ปุ่น ออสเตรเลีย รอบอาเซียน ตะวันออกกลางก็มีครับผม ทำไมเราถึงเลือกรถใช้ไฟฟ้าหรอ สมัยก่อนพวกเราก็ใช้ดีเซล ข้อที่ 1 มันไม่มีกลิ่นครับ เสียงเงียบ เพราะเราวิ่งในอาคาร เราก็ต้องมามองเรื่องของสิ่งแวดล้อมว่า เฮ้ย โรงงานเราก็ให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อม เรื่องที่ 2 เราไม่ต้องคอยกังวลที่เด็กต้องวิ่งไปซื้อน้ำมัน ซื้ออะไร ทำไมเราถึงเปลี่ยนมาเลือกลิเธียม ตัวเก่าของเราเนี่ยครับใช้น้ำกลั่นแล้วก็มีปัญหาเหมือนกันว่าต้องคอยมาเติมน้ำกลั่น อายุการใช้งานสั้น เพราะว่าบางครั้งเนี่ยแบตของเราอะเราวิ่งเนี่ยวิ่งทั้งวันช่วงเวลาของการชาร์จอะเรามีสั้น ฉะนั้นพอเด็กไปชาร์จชั่วโมง2ชั่วโมงปุ๊บแบตมันอายุสั้นลงเร็วมากเลย พอใช้ไม่ถึงประมาณ 2-3 ปีก็ต้องเปลี่ยนลูกแล้วคือเปลี่ยนทิ้งเลย เราก็เลยมานั่งดูเอ๊ะลิเธียมมันแพงกว่าจริง แต่ณตอนปัจจุบันตอนนี้ราคาลิเธียมมันลงมาแล้ว เราก็เลยเลือกลิเธียมแทน เราก็เลยไม่ไปมองว่าถ้าใครจะเสนอเป็นแบตน้ำกลั่นเราไม่เอาเลย แล้วส่วนของลิเธียมมันมีข้อเด่นของมันก็คือชาร์จตาม cycle มันไม่ได้นับว่านับเป็นครั้งแต่นับเป็น cycle ฉะนั้นก็เลยสบายใจได้ว่าเหลือสมมติเหลือ 80 เขาอยากจะชาร์จก็ชาร์จได้ มันไม่มีผลต่อทำให้แบตเสื่อมเร็ว ที่มองอีกอันนึงที่เปลี่ยนเป็นลิเธียมมันชาร์จได้เร็วกว่าน้ำกลั่น อย่างเช่นเราใช้น้ำกลั่นเนี้ยบางทีชาร์จที 4-8 ชั่วโมง แต่ตอนนี้มาเลือกของ HELI เพราะเราเห็นว่าเฮ้ยมันมี fast charge ได้ 2 ชั่วโมงก็เต็มแล้วไม่เกินนี้มันก็ตอบโจทย์เรา ก่อนหน้าที่เราจะเลือก HELI เนี่ยแรกๆเราก็ไม่รู้หรอกเขาคือใคร เราก็เจอใน Facebook แล้วเราก็ไปเช็คในอินเทอร์เน็ต HELI เนี่ยเขาอยู่ติด top อันดับ 1 อันดับ 2 ของจีน แล้วในระดับโลกล่ะก็ติด top 10 อีก เราก็เลยมีความมั่นใจแล้ว ถ้าเขาสามารถส่งไปตลาดทั่วโลกได้เนี่ยแบรนด์นี้ต้องใช้ได้ระดับหนึ่งแล้วแล้ว HELI เนี่ยมีขายในไทยมีเอเย่นไหม เพราะเราห่วงว่าขายเสร็จปุ๊บจบ service หาไม่เจอ ปกติเวลาผมจะดูว่าบริษัทไหนเป็นบริษัทตัวแทน ผมก็พยายามเช็คกับ headquarter ก่อน แล้ว HELI ประเทศไทยเนี่ยคือใครวะ เราก็เลยส่งไปถามที่ HELI ที่เมืองจีน ผ่านอีเมล เราก็ตอบกับอีเมลมาของ Southeast Asia เขาก็แนะนำเป็นบริษัท Vortex มาให้ผมครับ ผมก็โอเค มั่นใจละ อย่างน้อยสุดเนี่ยเป็นตัวแทนตัวจริงแล้ว เพราะว่าในเมืองไทยเนี่ยเวลาเช็คในเว็บไซต์เนี่ย HELI มันขึ้นมาไม่รู้กี่คน แล้วเราก็ไม่มั่นใจว่าเป็น sub เป็น tier ที่เท่าไหร่ เราห่วงว่าเราได้ tier ต่ำๆปุ๊บเวลามีปัญหาเนี่ยเราหาใครรับผิดชอบยาก หรือว่าจะตามเรื่องงานซ่อมเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับผม หลังจากนั้นก็มีติดต่อกับทาง Vortex เขาแนะนำ Vortex มาก็เลยได้คุยกัน หลังจากนั้นเราก็เริ่มคุยเรื่องของสเปค แล้วว่าเราอยากได้อะไรก่อน น้องเขาก็จะมีถามกรณีที่สำคัญก็คือสิ่งแรกเขาถามก่อนพี่ใช้งานหนักไหม หน้างานพี่สินค้าเป็นแบบไหน วิธีการยกใช้พาเลทไหมขนย้ายภายนอกภายในผมมีใช้ยกขึ้นตู้ด้วย น้องก็ถามอีกแล้วพี่ต้องเข้าไปในตู้ไหมเราก็รู้สึกความใส่ใจที่เขาให้กับเรา คือผมชอบนะเวลาการที่ถามผมเนี่ยผมจะได้ตาม request จากทางทีมงานผมได้ชัดเจนขึ้น เพราะว่าอยากทำงานครั้งเดียวจบ น้องเขาให้ไอเดียมา เราก็เลยอ๋อเฮ้ยตัวนี้เราไม่เคยคิดรู้สึก happy ครับเพราะเราได้ไอเดียเพิ่มขึ้น แม้แต่เรื่องของแบตเตอรี่ เราก็ไม่เคยคิดว่าแบตเตอรี่มันจะมี 3 ไซส์น้องมันขับวันหนึ่ง4ชั่วโมงถึง 8 ชั่วโมง แต่เราไม่เคยดูพฤติกรรมของเด็กในการขับว่ามันจะมีผลว่ากินแบตมากแค่ไหนอ่ะเนี่ยเราไม่เคยไปมอง น้องเขาก็ใส่ใจบอกว่าเฮ้ยหนูคิดว่าใช้แบตแค่นี้พอนะ เพราะว่าชาร์จมันไวนะ แต่เราก็มองอีกว่าเวลาคนมันใช้งานจริงอ่ะบางทีมันก็ไม่ได้ชาร์จนะ เพราะว่ามันด่วนผมก็อยากได้ใหญ่ขึ้นน้องเขาก็นำเสนอมาอีก ถ้าแบตมันน่าใหญ่ขึ้น โดยภาพรวมแล้วมันก็น่าจะต้องวิ่งได้มากขึ้น วันนี้เราคุยกับทาง VORTEX ไป รับประกันกี่ปี 3 ปี 2,000 ชั่วโมง มาคอยดูบริการช่วงปีแรกหรือไง service สิ่งแรกที่พวกเราอยากจะมองถ้าการบริการทาง VORTEX เข้ามาปุ๊บบริการ service ได้เหมือนอย่างที่เขาคุยกล้าตอบคำนึงว่าถ้าเพื่อนมาถามว่าเฮ้ยแบรนด์ HELI นี่ซื้อใครได้บ้างวะ ผมก็จะได้กล้าแนะนำทาง VORTEX เพราะว่าราคามันเป็นส่วนหนึ่งของปัจจัยในการตัดสิน แต่ผมเชื่อว่าหลายคนที่ใช้รถอยากได้บริการหลังการขายที่ดี
มั่นใจ
มั่นใจ
มั่นใจใช้
ใช้
ใช้
วอเทค
วอ
VORTEX
ความรู้สึกอย่างแรกเลยนะครับ ผมรู้สึกว่ามีความแข็งแรงทนทาน ที่ว่าสามารถลุยงานกับทาง Profender ได้ยืนระยะยาวเลยครับการใช้งานผมรู้สึกว่ามีความนิ่มและมีฟังก์ชันที่ใช้งานได้ง่ายครับ การยกมีความเร็ว smooth ขึ้นครับ ใช่ มีความแข็งแรงอยู่ในนั้น ระบบ safety มีความปลอดภัยให้กับทางผู้ใช้งานได้ดีมากเลยครับ